หัวข้อของคุณหมอวรงค์นะหมอวรงค์เนี่ยเขามีความเคลื่อนไหวยังไงเราไปดูกันนิดนึง หมอวรงค์เนี่ย เขาเรียกว่ายังไงจับมือนะหมอวรงค์ไปจับมือกับทางสปปส.ทางกลุ่มของคุณอานนท์กลิ่นแก้วเรามาดูนิดนึง โดยทางคุณหมอวรงค์เนี่ยมีการแฉเนาะบอกว่าราชทัณฑ์เนี่ยมีการบิดเบือนกฎหมายชี้แจงในเรื่องของการใช้มือถือในเรือนจำด้วย บอกว่ามันไม่ตรงกับข้อกฎหมายจริงๆนายทวีเนี่ยจะว่ายังไงโอ้ เรามาดูกันนิดนึงคือเอาง่ายๆว่าตอนนี้ เขา tag team กันละ หมอวรงค์นะคะ tag team เขาบอกว่า ในวันที่ 5 มกราคมในช่วงบ่าย กลุ่มคปท.จะเดินทางมาพบปะแลกเปลี่ยนปัญหาของประเทศกับไทยภักดีโดยมีข้อสรุปร่วมกันก็คือ เราจะร่วมกันต่อสู้บนความไม่ถูกต้องโดยไม่สนใจในเรื่องสีเสื้ออีกต่อไป เพราะว่าหลักนิติรัฐนิติธรรมโดยเฉพาะการเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษชายทักษิณไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว เนื่องจากไทยภักดีนั้นมีสภาพเป็นพรรคการเมืองก็ต้องปฏิบัติตามพรบพรรคการเมืองเราจะสนับสนุนการต่อสู้ของคปท.และสิ่งใดที่เราสามารถจัดกิจกรรมสนับสนุนโดยไม่ผิดกฎหมายเราก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ ได้มีการเรียกร้องไปยังรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในการเอาชนะใจประชาชนไม่ใช้อำนาจ ดังนั้นในกรณีที่มีนักโทษหญิงที่มีข่าวถ้ายังเอื้อประโยชน์โดยไม่ติดคุก แม้แต่วันเดียวในรูปแบบเดิมก็จะไม่ต่างกับการเติมน้ำมันเข้ากองไฟอันนี้น่าจะหมายถึงคุณยิ่งลักษณ์เนาะ บอกว่าการต่อสู้ในรอบนี้ดูเหมือนว่าพรรคก้าวไกลนั้นจะได้ผลประโยชน์ แต่การที่พรรค เรียกร้องความเท่าเทียมสู้กับความเหลื่อมล้ำไม่สู้จริงในเรื่องของนักโทษชายอย่าหวังว่าจะมาตีกินเพราะประชาชนก็รู้ทันพรรคการเมืองนี้ แล้วก็บอกว่าสนับสนุนการชุมนุมของคปท.ที่จะมีการจัดการค้างคืน2 วัน 3 คืนที่หน้าทำเนียบรัฐบาลเริ่มในเวลาบ่าย ของวันที่ 12 มกรา นะคะก็แสดงว่าเขาปลุกม็อบแล้วแหละงานนี้จะม็อบละ3 วัน 2 คืน แล้วก็มีการแถลงของทางหมอวรงค์บอกว่าจะจับมือกันสู้ ล่านะคะเอานักโทษเทวดาชั้น 14 มาติดคุกให้ได้เลยจ้า แล้วก็มีการเรียนถามนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายทวีสอดส่องท่านทราบหรือไม่ว่าสิ่งที่ท่านชี้แจงในสภากรณีของทักษิณนักโทษชายเทวดาเจ้าหน้าที่ที่รักษาความเป็นธรรมของเรือนจำกลางบางขวางได้ส่งข้อมูลมาบอกผมว่าท่านนั้นพูดไม่จริง การดูแลนักโทษนั้น2มาตรฐานนักโทษที่เจ็บป่วยบางคนได้รับการดูแลแย่มากโหเห็นไหมคะ ขนาด วรงค์ยังบอกเลยนะคะว่านักโทษคนอื่นเนี่ยได้รับการดูแลแย่มาก เขาจึงได้ส่งรูปนี้มาให้กับผมบอกว่ามันเป็นช่วงที่ท่านเนี่ยไปตรวจเรือนจำบางขวาง แต่ปล่อยให้ทีมงานมีการนำโทรศัพท์มือถือเข้าไปในเรือนจำตามภาพที่เจ้าหน้าที่ส่งมาร้องเรียนผม ผมยังไม่ได้กล่าวหาท่านนะแต่ภาพมันฟ้อง เพียงแต่อยากให้ท่านเนี่ยชี้แจงให้เคลียร์เพราะว่าการนำมือถือเข้าเรือนจำนั้นมันผิดพรบราชทัณฑ์ปี 60 มีทั้งโทษจำแล้วก็ปรับ ที่สำคัญเนี่ย รัฐมนตรียุติธรรมเป็นผู้รักษา การพรบราชทัณฑ์ในปี 60 ด้วย ขอให้ท่านได้ชี้แจงออกมา ต่อมาก็ไปดูการชี้แจงของทวีสอดส่อง เขาบอกว่าคำชี้แจงของกรมราชทัณฑ์ยุคของนายทวี บอกว่าเอกสารการแถลงของกรมราชทัณฑ์กรณีทีมงานของทวีสอดส่องนำโทรศัพท์มือถือเข้าไปในเรือนจำซึ่งมีความผิด จำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ แต่กรมราชทัณฑ์ยุคนี้มีการแถลงอ้างมาตรา 74 แบบแถ โดยอ้างว่าสิ่งของต้องห้ามตามมาตรา 72 แล้วก็ 73 เช่นมือถือและอื่นๆไม่ได้หมายความรวมถึงสิ่งของต้องห้ามที่จะใช้ในราชการจึงอนุญาตให้ทีมงานแล้วก็รัฐมนตรีนายทวีสอดส่องที่มีความจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อสื่อสารจากทางราชการสามารถนำเข้ามาในเรือนจำได้ คำถามก็คือถ้ามาตรา 74 เขียนแบบนี้จริงทำไมกรมราชทัณฑ์จึงไม่อนุญาตแม้แต่ เจ้าหน้าที่หน้าเรือนจำ ซึ่งจะต้องติดต่อราชการอยู่ตลอดอันตรายกว่า นำโทรศัพท์มือถือเข้าไปในเรือนจำ เพราะมาตรา 74 จริงมันไม่ได้มีการเขียนอย่างที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยได้แถ ในมาตรา 74 ที่แท้จริงเขาเขียนเอาไว้ว่าสิ่งของต้องห้ามตามมาตรา 72 และ 73 ไม่ได้หมายความรวมถึงสิ่งของที่ ไม่ได้หมายความรวมถึงสิ่งของซึ่งมีไว้เพื่อใช้ในราชการ เท่ากับว่าสิ่งของซึ่งมีไว้เพื่อใช้ในราชการต้องเป็นสิ่งของของทางราชการ ทางราชการมีไว้เพื่อใช้งานจึงสามารถนำไปใช้งานในเรือนจำได้ ไม่ใช่สิ่งของส่วนตัวที่ใช้ในราชการตามที่กรมราชทัณฑ์ได้แถลง แสดงว่ากรมราชทัณฑ์ในยุคทวีพยายามตัดตอนกฎหมายเอากฎหมายมา ไม่ถูก เอาเฉพาะที่ตัวเองได้ผลประโยชน์มาบิดเบือนให้ประชาชนนั้นเข้าใจผิดจึงไม่แปลกที่ปัญหานักโทษชายเทวดามันจะบานปลาย จนรัฐบาลเศรษฐาอึ่งไข่อาจจะพังได้ ก็เพราะว่าพวกท่านนั้นตัดตอนกฎหมายมีการตีความผิดระวังหลายคนจะต้องติดคุกเสียเองแบบนี้นายทวีสอดส่องจะชี้แจงได้อย่างไร ต่อมานะคะ อันนี้นะคะเป็นการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการ นิรโทษกรรมการเมืองการแก้มาตรา 112 ของไทยภักดี เขาบอกว่า 112 เนี่ยไม่ใช่ปัญหาของประเทศแต่ปัญหาของประเทศก็คือคนที่คิดจะโกงชาติคิดล้มล้างสถาบัน เมื่อเขาจะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเข้าสภาวันนั้นเราจะไปสภาด้วยพร้อมกับประชาชนที่เห็นด้วยกับเรา เราจะไปเปิดเวทีภาคประชาชนที่ข้างสภาเพื่อทำการคัดค้าน การแก้ไขมาตรา 112 หรือว่าการนิรโทษกรรม เดี๋ยวพวกคุณเจอกับผมแน่นอน ผ่านพ้นไปแล้วการประชุมสภานะคะแล้วก็การพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 67 วาระแรกของการ รับหลักการในคืนวันศุกร์ที่ 5 ที่ผ่านมา เขาบอกว่านอกจากนี้ยังมีหลายวาระการเมืองที่ต้องติดตาม เช่นการนิรโทษกรรมคดีการเมืองมาตรา 112 เขาบอกว่าโดยหนึ่งในพรรคการเมืองที่แม้จะไม่มีสสในสภาแต่ก็มีการเคลื่อนไหวนั่นก็คือพรรคไทยภักดีนั่นเอง โดยมีแกนนำก็คือหมอวรงค์ เป็นประธานไทยภักดีไม่ว่าจะเป็นการติดตามในเรื่อง นักโทษเทวดา หรือว่าการ ยืนซดทางการเมืองกับพรรคก้าวไกลแล้วก็พวก3กีบแบบหมัดต่อหมัดไม่มีแผ่ว เขาบอกว่าในเรื่องนี้นะคะกรรมการบริหารพรรคก็คือคุณปฏิยุทธ์ ทองประจงนะคะ ได้เล่าถึงการขับเคลื่อนทางด้านการเมืองนอกสภาของพรรคไทยภักดีถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสสก็ตาม ก็บอกว่า เขาเนี่ยเข้ามาสู่ถนนการเมืองได้ด้วยจุดเริ่มต้นจากการส่งเสริมของต้อยสนธิยาน ก่อนหน้านี้เคยทำงานอยู่ในสถาบันทิศทางไทยในลักษณะของการขับเคลื่อนมวลชน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเคยได้รับงบประมาณจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อมาทำงานขับเคลื่อนใน มวลชนในชนบท เอ๊ะ อันนี้ไม่ตกใจนะเนี่ย โอ้ตายแล้วแสดงว่าสถาบันทิศทางไทยเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ อ้าวอย่างนี้ก็แสดงว่า มันก็เหมือนกับเป็นสื่อของสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยเหรอ อ้าวถ้าอย่างนั้นก็ไม่แปลกสิที่คุณจะอวยสุดลิ่มทิ่มประตูอะถูกไหม โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่นะ ถ้าจะพูดกันจริงๆอ่ะเพราะว่า สถาบันทิศทางไทยเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าเขาอวย ทางสถาบันขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าอ้าวถ้าอย่างนี้มันก็ไม่โอเคหรือเปล่าอ่ะ เพราะว่า อันนี้เขาเป็นคนพูดเองนะว่าสถาบันทิศทางไทยเนี่ยเคยได้รับงบประมาณจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อมาทำงานแล้วก็ขับเคลื่อนมวลชนในชนบท ให้เกิดความเข้มแข็งแล้วก็ตามรอยพ่อเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งผมเนี่ยเป็นผู้ประสานงานของสถาบันทิศทางไทยรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำให้มีเครือข่ายมากเช่นเครือข่ายเกษตรกร ภาคประชาชน NGO ต่อมาเนี่ยสำนักงานทรัพย์สินยุติโครงการดังกล่าวจึงได้กลับมาเข้ามาทำงานสถาบันทิศทางไทยเป็นผู้จัดการฝ่ายเครือข่าย โดยงานหลักๆก็คือเชิญชวนเครือข่ายภาคประชาชนเครือข่ายเกษตรกรมาอบรมให้ความรู้ทางด้านสถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมไทย การเปลี่ยนแปลงของโลกแล้วก็ประเทศ การให้ข้อมูลความรู้เรื่องประชากรโลกภาพรวมเพิ่มมากขึ้น โอ้อันนี้บลาบลาบลาเราขอข้ามไปกันละกัน สรุปแล้วเนี่ยก็คือบอกว่ารวมทั้งหมอวรงค์ก็มาช่วยการบรรยายในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยก็เลยทำให้รู้จักกับหมอวรงค์ตั้งแต่ตอนนั้น แต่พอภายหลังในปี 62 เมื่อวรงค์ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองอิสระก็มีการตั้งกลุ่มไทยภักดีขึ้นมาผมก็เลยไปร่วมงานด้วยก็เลยได้ไปเป็นรองเลขา กลุ่มไทยภักดีรับผิดชอบในเรื่องของงานประชาชนมวลชนต่างๆสุดท้ายแล้วพอวรงค์กับไทยภักดีตัดสินใจตั้งพรรคการเมืองจึงได้มีการไปยื่นต่อสำนักงานกกต.เพื่อขอตั้งพรรคไทยภักดี ผมก็เลยเข้าไปร่วมด้วยนะคะนี่คือความเป็นมาเนาะ แล้วก็บอกว่าพอเสร็จสิ้นการเลือกตั้งปี 66 เมื่อขออภัยนะคะเมื่อไทยภักดีไม่ได้รับการเลือกตั้งก็เลยมีการ ปรับนะคะกรรมการบริหารพรรคหลายคนก็ทยอยกันลาออกมีการปรับทัพใหม่ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงจนสุดท้ายแล้วก็คือเหลือในชุดปัจจุบันนี้ซึ่ง เป็นคนหน้าใหม่ทั้งหมดมีความหลากหลายหัวหน้าพรรคก็เปลี่ยนจากหมอวรงค์นะคะไปเป็นคุณอิสราพร โดยหมอวรงค์ขึ้นไปเป็นประธานพรรคส่วนนายธนุนะคะเลขาธิการ คนใหม่ก็มาเป็นทนายความที่เก่งมากเป็นทนายที่ว่า ความให้หลายคนเลยก็อย่างเช่นนะคะการว่าความให้วรงค์ในคดีของสนธิยานก็ชนะ ส่วนผมก็ได้รับเลือกให้เป็นผอ.ของไทยภักดี เขาบอกว่าแนวทางของไทยภักดีก็คือระบอบ มองว่าระบอบการปกครองของประเทศไทยตอนนี้ก็คือเป็นระบอบอันมี แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่ถูกจอมพลป.เนี่ยหลอกมา จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ ที่แปลตรงตัวก็คือราชาธิปไตย ตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งไออันเนี้ยหมอวรงค์ถูกฟ้องนะเรื่องล้มล้างสถาบันเราก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเคลียร์อะไรกันยังไงแต่ว่าโอ้นี่อารัมภบทยืดยาวมากเลยนะ เดี๋ยวนะมี่จะดูก่อนว่ามันเกี่ยวข้องอะไรถ้าไม่เกี่ยวก็ขอข้ามไปกันละกันเนาะเพราะว่านี้มันเป็นสิ่งที่ บรรยายเรื่องในพรรคอันนี้เขาบอกว่าแล้วการที่พวก ทนายของพรรคส้มเนี่ยเอาไปร้องกกต.ว่าไทยภักดีล้มล้างการปกครองก็ต้องไปถามว่าล้มล้างตอนไหน เราแค่ให้ความรู้กับประชาชน แต่ไทยภักดีนั้นไม่สนใจเราจะเดินหน้าให้ความรู้เรื่องนี้ต่อไปจะโดนยุบหรืออะไรเราไม่สนใจพรรคเราก็จะทำต่อไป อันนี้ก็คือสิ่งที่เขายืนยัน แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยก็จะตรวจสอบในเรื่องของเงินหมื่นการแจกเงินหมื่นนะคะจะเกาะไม่ปล่อย แล้วก็เกาะไม่ปล่อยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนักโทษชายเทวดาทักษิณชินวัตรเนี่ยแหละ ไม่ยอมนะคะบอกว่า จะเคลื่อนไหวต่อไป ก็ประมาณนี้เนาะโอ้โหส่วนเรื่องอื่นนี่ขอไม่อ่านก็แล้วกันยาวเหยียดเลย นะแล้วก็ต่อมา หมอวรงค์ไว้ว่ายังไงเอ่ย หมอวรงค์บอกว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังเล่นปาหี่หลอกประชาชนผมคิดว่ารัฐบาลชุดนี้แปลกดีนะทำอะไรแต่ละเรื่องยิ่งแปลกแปลกแบบหน้าด้านๆเหมือนการเล่นปาหี่ในกรณีของนักโทษชายที่ทักษิณ สามารถหลบเลี่ยงอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจได้บอกว่ารัฐมนตรียุติธรรมทวีสอดส่องตอบในสภาประชาชนก็งงกันทั้งประเทศ รวมทั้งนายจุลพันธ์ก็ออกมาประโคมข่าวว่ากฤษฎีกาไฟเขียวแจกเงินหมื่น เท่ากับว่ารัฐบาลกู้มาแจกได้ประชาชนก็คงเข้าใจได้ว่าแจกจริงๆ แต่พอมาอ่านในรายละเอียดก็ปรากฏว่าการออกกฎหมายกู้เงินจะต้องเป็นไปตามมาตรา 53 แล้วก็ 57 แห่งพรบวินัยการเงินการคลังในปี 61 แล้วก็ต้องมีการรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้าน เอาแค่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย นายจุลพันธ์จะชี้แจงอย่างไรในเมื่อก่อนจะกู้พวกท่านก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือว่าการผิดกฎหมายนี้รัฐบาลของพวกท่านเนี่ยจึงปรึกษากฤษฎีกา ล่าสุดกฤษฎีกาตอบว่าทำได้แต่ต้องเป็นไปตามกฎหมายที่ว่านี้ซึ่งมันก็วนไปวนมามันไม่ได้มีอะไรใหม่เลยที่จะให้ประชาชนเข้าใจง่าย เขาบอกว่า เขาจะระบุในกรณีที่กระทรวงการคลังจะกู้เงินเอาไว้ว่า 1. เฉพาะกรณีจำเป็น 2. จะต้องดำเนินการโดยเร่งด่วน 3. ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง 4. แก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศ 5. ไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทัน สิ่งที่จะต้องตั้งคำถามไปยังนายจุลพันธ์ก็คือลองตีความถ้ามันจำเป็นต้องเร่งด่วนดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเพื่อแก้วิกฤตประเทศทำไมไม่ออกเป็นพรก.เหมือนกันรัฐบาลอื่นที่เขาทำกันเพราะจะได้ทำได้เร็วอย่างทันท่วงทีหรือว่ากลัว อะไรกลัวคุกหรือเปล่า ที่สำคัญเนี่ยกฎหมายมาตรานี้ยังย้ำว่าไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทัน ซึ่งในข้อเท็จจริงเนี่ยท่านสามารถใส่ในงบรายจ่ายได้ เพราะพรบงบประมาณท่านก็เพิ่งจะพิจารณาไปไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่ท่านเนี่ยไม่ทำสรุปแล้วผมมองว่าพวกท่านเนี่ยกำลังเล่นปาหี่หลอกประชาชนก็แค่นั้นเอง ต่อมานะคะ บอกว่าระหว่างที่รัฐบาลกำลังวุ่นๆกระทรวงเกษตรก็ยัดไส้ที่สปก.มีการเปลี่ยนโฉนดเพื่อการเกษตร แต่เปลี่ยนมือได้ สุดท้ายนายทุนฮุบเอาไปหมดเลย รัฐบาลนี้ต้องมีเรื่องยุ่งๆหลายเรื่องเลยทั้งเรื่องทักษิณตามมาด้วยเรื่องการแจกเงินหมื่นโดยการกู้เงิน 500,000 ล่าสุดกระทรวงเกษตรโดยสปก.เดิมได้เปลี่ยนชื่อที่ดิน กลายเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแต่มีการยัดไส้หลายประเด็นที่จะนำไปสู่ปัญหาในอนาคตโดยเฉพาะหลักการเดิมที่กำหนดว่าที่ดินที่ได้รับ จากสปก.จะโอนไปยังผู้อื่นไม่ได้เว้นแต่จะตกทอดแก่ทายาทหรือว่าโอนไปให้สำนักงานสปก.ตามหลัก การปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร ในมาตรา 39 แต่กลับกลายเป็นว่าระเบียบใหม่ที่เพิ่งออกมาในปี 66 ในข้อที่ 7 ได้ยัดไส้เอาไว้ในทำนองเดิมก็คือให้ทำประโยชน์ด้วยตัวเองห้ามขายห้ามเช่า ห้าม เข้าทำประโยชน์โดยผู้อื่นเว้นแต่จะได้รับความยินยอมจากสปก.แต่ที่เขียนเอาไว้ว่าเว้นแต่จะได้รับความยินยอมจากสปก.ก็คือการยัดไส้เข้าไปในระเบียบนี้ ทำให้ที่สปก.หรือว่าโฉนดเพื่อการเกษตรได้ถูกนายทุนนั้นมาฮุบไว้ทั้งหมด เขาบอกว่าเท่ากับว่าหลังจากที่มีการเปลี่ยนที่ดินสปก.เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเกิน2ปีแล้วสามารถเปลี่ยนมือได้ สุดท้ายแล้วระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินในปี 66 ของกระทรวงเกษตร กำลังดำเนินการเพื่อใครกันแน่ แอบลักไก่อยู่หรือเปล่าเพื่อเกษตรกรหรือว่าเพื่อนายทุนที่จะมาฮุบที่ของเกษตรกร สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือรายละเอียดของการโอนมรดกตกทอดแก่ทายาทตามพรบ ได้กำหนดเอาไว้ว่าให้เป็นไปตามกฎกระทรวงซึ่งจะต้องผ่านมติครม.แต่ระเบียบนี้เนี่ยไม่ผ่านครม.เพื่อเป็นกฎกระทรวงแต่ออกเป็นระเบียบ ระดับ กรมแทนแล้วก็มีรัฐมนตรีเป็นผู้เซ็น อีกไม่นานหลังจากนี้2ปีที่ดินสปก.หรือว่าโฉนดเพื่อการเกษตรก็คงจะให้นายทุนนั้นใช้นอมินีมาฮุบจากเกษตรกรได้อย่างง่ายดาย สรุปแล้วพวกท่านเข้ามาดูแลประเทศ หรือเข้ามาปล้น นะคะเข้ามาปล้นประเทศกันแน่ นะหมอวรงค์ได้ตั้งคำถามเอาไว้ นะก็ เรียกว่างานนี้เนี่ยทาง หมอวรงค์นะคะก็มาฟาดฟันเศรษฐากับ ทักษิณชัดๆเลยนะคะแล้วก็บอกว่าไทยภักดีเนี่ยไม่เคยคิดที่จะโหนสถาบันแต่อย่างใด แต่ที่โหนเจ้าตัวจริงนั้นคือพรรคก้าวไกลและก็ขบวนการ3กีบ ด้วยการที่ว่าคนเหล่านี้ต้องการที่จะยกเลิกหรือว่าล้มมาตรา 112 โดยเฉพาะก้าวไกลที่ตอนขบวนการ3กีบหรือว่าม็อบเด็กมีการเคลื่อนไหวจับจ้วง อย่างหนักหน่วง ในรัฐบาลอหต.คนของก้าวไกลก็ไปร่วมชุมนุมด้วยแล้วแบบนี้จะไม่ใช่การโหนได้อย่างไร อย่าลืมว่า หลายสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยมีใครพูดเรื่องเหล่านี้เลย เรื่องการจับจ้วงเรื่อง 112 แต่พอมีพรรคอนาคตใหม่เข้ามา จนกระทั่งมาถึงพรรคก้าวไกลเรื่องพวกนี้ก็มีเยอะมาก โดยเฉพาะคนของอนาคตใหม่และก้าวไกลเป็นคนพูดทั้งนั้น ซึ่งไทยภักดีเห็นแล้วว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ถูกต้องเราก็เลยเอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาโต้กับพวกเขา แล้วแบบนี้จะเรียกว่าการโหนเจ้า ได้อย่างไรยืนยันว่ามันไม่ใช่โหนเจ้าตัวจริงก็คือพรรคก้าวไกล แม้แต่ตอนที่เลือกตั้งเข้ามาพวกนี้ก็ยังมีนโยบายแก้มาตรา 112 เลยแต่ พรรคไทยภักดีไม่เคยมีจะเรียกว่าโหนเจ้าได้อย่างไร พฤติกรรมแบบนี้แม้แต่ตอนจะโหวตนายกก็ยังโหนได้อีก พวกคุณโหนเจ้ามาโดยตลอดแต่ไทยภักดีออกมาให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถาบัน เพื่อให้ประชาชนได้รู้ว่าสิ่งที่ไทยภักดีพูดนั้นคือความจริงไม่ใช่อย่างที่เขาพยายามบิดเบือน เราไม่เคยไปบอกว่าพี่น้องประชาชนเลือกไทยภักดีไทยภักดีรักเจ้าเราไม่เคยพูดเรื่องเหล่านี้ แต่พวกเขานั้นทำมาตลอดทำมาก่อนแล้วพอเรา เข้ามาส่วนที่หลัง พรรคที่โหนเจ้าจริงๆคือพรรคก้าวไกลทำเพื่อหาคะแนนไปหาดูได้เลยการกระทำพวกเขา ดูได้จากการที่มีการเลือก ดูได้จากการที่ มีการเลือกตั้งหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ประเทศไทยมีการเลือกตั้งหลายสิบครั้ง แต่เคยมีสมัยไหนบ้างที่มีการหาเสียงด้วยการชูนโยบายการยกเลิกมาตรา 112 หรือว่านิรโทษกรรม คนที่ทำผิดคดีมาตรา 112 ก็มีแค่ครั้งนี้เนี่ยแหละ พรรคก้าวไกลเขาไม่เคยเลิกโหนเจ้าเลยและนี่ก็คือการโหนตัวจริง และเราก็ไม่เคยได้สนใจเพราะเรานั้นยืนยันบนความถูกต้อง ไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรก็ว่าไปนะคะนี่ก็เป็นการแถลงของไทยภักดี นี่แหละคือล่าสุดนะคะที่เรามีการอัปเดต ของ ไทยภักดีเนาะซึ่งเขาสนับสนุนทางคปท. แล้วก็ ทางคุณอานนท์กลิ่นแก้วทางคุณเต้บุรณพล ทางคุณเนตรก่อสร้างดุสิตที่เขาจะไป พักค้างคืนไหมที่หน้าทำเนียบรัฐบาล3วัน2คืนเราก็ต้องมาติดตามกันตอนต่อไปนะคะ